ล็อกให้หน่อยนะครับผมจะปาระเบิด
กันสล็อตไว้ด้วย
ตามอยู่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 
ชั้นเลยวะ
ชั้น 3
เดทไปนะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม PUBG Mobile นะครับ ผมแนะนำร้าน Reload Game วิธีการเติมใช้เพียงแค่เลข ID และชื่อตัวละครของเรานะครับ จากนั้นแอดไปที่ ID Line @reloadgame อย่าลืมตัวแอดนะครับ หรือทักไปที่เพจ Facebook Reload Game จากนั้นเลือกแพ็กเกจที่เราสนใจ แล้วก็รอ UC เข้าตัวเลยนะครับ อย่าลืมร้าน Reload Game บริการเติมเกม PUBG Mobile UC ราคาถูกกว่าเติมเอง เติมง่ายตอบไว ปลอดภัย บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ รีบไปเติมกันเลย
โอเค โคตรสวยเลยถ้ามีคนลงอ่ะ
แล้วทำไมเบอร์หนึ่งโดดไม่บอกอะครับ
อืม
คุณเบอร์หนึ่ง
ว้าว มีคนลงด้วยอ่ะ เบอร์หนึ่งต้องเก็บหมด้แล้ว
โอ ยอย่างเยอะ
โหตายแล้ว
เฮ้ยบนหลังคาก็มีหายแล้วกู
แล้วเด้อ
แล้ว
โอ้โหบ้านเมียน้อยก็มีคน ช่วยค่ะด้วย
ไม่มีปืนอ่ะ
ขอปืน
โอ้มือเปล่าเลยกับระเบิดหนึ่งลูก
ห้องเล็กหน้าผมเนี่ยตัวหนึ่ง
หาปืนตอน
เบอร์หนึ่งมาละ ห้องเนี้ยพี่
Enemies ahead!
เรียบร้อย
เฮ้ยมีแล้วเวกเตอร์มัน น็อกน็อกน็อก โอ้ได้UMP ได้ไงมา
สวย
โอ้ยหาทางลงไม่เจอ
เดี๋ยวเก๋ เอ้ยมันยังไม่หมดไม่ใช่เหรอมันน็อกไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
บ้านเมียน้อยมีคน
จริงเหรอ
บ้านไหนครับ บ้านเมียน้อย
<laughs> บ้านเนี่ย
<laughs> มีหลายหลังนะครับ
เห็นมันไปฟาร์มอะ บ้านเมียน้อยบ้านนี้
Marked a location.
โอ้แสดงว่าเรามีหลายคนอะดีบอกว่ามีหลายหลังอะ
อ๋อ <laughs>
พอได้จักคิวเลย
บ่ได้คือกัน
บ่ได้คือกันแต่ยิงเอายิงเอา
เบอร์หนึ่งปูนยิงเอายิงเอาอ่ะ
โอ๊ย หิวว่ะ เพิ่งกินนะ แต่ก็หิวอีกแล้วอ่ะทุกคน เอ้ย
เฮ้ยมีคน
เคลียร์พี่
ว้ายหน้าผมมีคน
อยู่หลังพี่นี่แหละผมอะ
อยู่หลังกล่องน้ำตาลอะ
โอเคครับผมดันนะ เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วสวย เพื่อนเขาอยู่ตึกป้ายมั้ย
เพื่อน
Enemies ahead!
มีอีกตัวหนึ่งนะ
ครับผมปั๊มยาแป๊บ อย่าเฮ็ดคอย
ทำไมมันเอาลูกซองยิงเราวะ
เพื่อนมันอยู่แถวๆหนูอ่ะ
พี่ชายมียาให้ผมไหม
โอ้ เอ้า วันนี้มันเป็นวันอะไรวะทำไมมีคนทักหาดูแท้
เฮ้ยทำไมตัวนี้แม่งมีแต่ลูกซองวะ
ขี้เกียจฟาร์มเอ้ยพี่บนเขาพี่
ขึ้นมา ได้ไงเนี่ย เดี๋ยว
พี่คือเบอร์4ใช่ไหมโอเคครับเนี่ย
ครับ
โอเคครับพี่ ผมโตยก้นพี่อยู่ครับ
ตายห่าละกูยิงมันไม่โดน อ้าวกูลาดบอดมัน ไปพี่
ไปครับ
มันอยู่มุมนี้เลย
ครับผม
โอ้ฝั่งนี้มันฟาไปหมดแล้ว
ผมขอยาก้อนพี่ชาย ผมครับ
หวย
ตายช่วยด้วย
เฮ้ยเก๋ตานี้
ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่
ก็กติกาเดิมนะเก๋ ใส่ก่อนร้องเพลง
ได้ได้ได้
กูว่าตายดูดิ <laughs> นำไปก่อนแล้วเลยที่โคตรไกลอ่ะ ลมก็เลยก็เตรียมโดนลากแน่นอนอ่ะเดินไม่ทัน
อะไรครับเดิม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่
คอยมาแล้วคอยมาแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ร้องอย่างนี้
กูว่าตาย
อ๋อบนเขาอะครับ
มันอยู่ไหนบนเขาโอเค อ๋อบนเขา
อยู่บนเขาเทือกเขา
นี่ไงพี่ชาย
Enemies ahead!
หัว
Marked a location.
ไม่ตัว
แล้วแถวนี้หมดแล้วอะครับ
นั่นดิตรงในข้างในเมืองนี่ก็ยังน็อกอยู่นะ
ได้ยินเสียงเท้าแวบๆวับๆอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ นั่นไงตึกเหลืองอะ
นี่ไง
มันโดน มันเขามันโดน
ตึกไหน
อ้าวกูยังปั๊มเลือดไม่เสร็จเหรอเนี่ย
เบอร์หนึ่งไปให้ลมลูกแล้ว
ตึกนิ้วปะ
ตึกเหลียงครับพี่ตึกเหลียง แถวนี้
เหลืองเหลือง
ตึกเหลียง
มันอยู่ มันอยู่อีดมันอยู่อีด
มักส้มครับ ไม่มักส้มครับ
อิดก็มี
หืมผมอยู่ข้างเนี่ยไม่ได้ยินเลย
เสือเลยล่ะ
มีละมีละตึกผมมีละ
ข้างบนมี
ตึกผมมีละ อ๋อมันโดนสอยมันโดนสอย ผมรอพี่อยู่พี่ชาย
ตึกไหนอ่ะ
ตึกผมเลยครับตึกป้ายตึกป้าย
ป้ายเหรอ
ไปไป
เม่นแล้ว พี่สาวนำไหมผมนำมา
ตึก
มืออย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยว รอผมกันนะ
โอเคฮะ โอเครอพี่ชายมันอยู่บนหลังคาเลยพี่ บนหลังคาของบนหลังคาอีกที
แป๊บนึงพี่
นี่มันนอนอยู่นี่พี่ มันเหี้ยเบอร์แล้วพี่
สวย
ผมโดนลาด โอ้ยเบอร์สามขอบคุณครับ
เฮ้ย
โอ๊ย
นอกแล้วมานอกแล้วมานอกแล้ว
ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่
โอเคเดี๋ยวขอให้ลงไป โอเค
หมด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 
พี่คานเข้ามาในตึกได้ไหมน่ะ
หนู ขาเลี้ยวไม่มีอ่ะ
เหี้ยตึกเหลืองก็มีอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมก็ไม่มียานะค่อยไป
ผมมีผ้าพันแผลให้
ฟาร์มเอาตึกมัน
มียาน้ำไหมครับ
ไม่มีอะไรเลย
เอาไปเลยจ้า
ไปเก็บศพตึกนี้ก่อน เฮ้ยตึกเหลืองยิงกูเก็บยาก่อน
เบอร์หนึ่งไปยาวเลยพี่เพื่อนพี่ปะเนี่ย
ได้ครับ
มีลูกแล้วครับ ผมได้ยินอยู่
ไม่รู้ว่า
หลานเขารู้เปล่าอ่ะ
หลานอะไรเรียกป้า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 
ใช่เหรอ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ฟัง
ว่าน็อก ว่าน็อก
<laughs>
ชั้นไหนนอ
ฉันก็ไม่รู้
อ๋อ ชั้นบนสุดตรงบันไดพี่
ยิงพร้อมกันปะ ไม่ทัน
Enemies ahead!
เห็นแล้วมั้ย
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่บนระเบียงขวาสุด
<laughs> อ๋อเยอะจัง
แม่งมัวแต่ล็อกบันได
<laughs>
ยาก็ไม่มีทีนี้
ผมมีสองอันพี่ ผ้าพันแผลนะ
อะไรครับอยากครับ พันภาพเหมือนกันครับ
อยู่ชั้นสามแล้วครับพี่
ห้องผมตีสามกัน
ชั้นสามระเบียงซ้ายสุดครับผม
โอเคครับ
มาตรงกลางแล้ว
หน้าต่างบันไดละ เห็นอยู่แต่ผมเดี๋ยวนะผม
เราไม่ต้องทำอะไรรอให้มันมาชาร์จดีกว่า
คาอยู่
ยาก
ศพมันมีค่าอยู่นี่ว่าเราหาค่าวัดกับมันดีกว่า
เออนั่นไงพี่มุมขวามุมขวาชั้นบนสุดครับ
นี่เลย
นี่ไงโดดไปดิ
ทำไปเราก็เสียเลือดเราก็เอามันไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เกือบตาย โอเคครับ
ใช่ใช่ใช่พูดมี มีคนเก็บคามาแล้วใช่ไหม
นี่มาที่ผมนี่พี่กระสุนก็ไม่มีเก็บมาไหม
ไม่เล่นเลยครับผมไม่มีนี่เลย จะ เล่น นี่เลย
โอ้ยดึงทำไมครับเนี่ย
<laughs> เฮ
เอื้อ้
ย
โอ้โห
ยาก็ไม่มีอะ
ยายิ่งไม่มีติดตัว
<laughs> เออผม
ตึกอิฐ
ครับ
ตึกอิฐฝั่งโน้นยิงผม
ผมไม่มีให้แล้วนะผมพันไปหมดละมีแต่ยาน้ำ6 อันนะเอาไหมครับ
เก๋
อืม
ขอสัก2 อันก็ได้
ครับผม
อะไรอะ
ขอยาพันแผลหน่อย
ฮะ
ผมไปฟาร์มรอนะ
ถอยเถอะเข้าวง พี่เบนซ์อยู่ไหนอะ
ขอยาพันแผลหน่อยชั้น3เหี้ย
บอกแล้วอย่าไป
ไม่ได้วัด
มาลิงกิงกองกับมัน
<laughs>
เดี๋ยวเลโซนเพื่อนเก๋เพิ่งออกไปเลโซนหมด
ยาไม่มี <laughs> นอกเลโซนกัน
เลโซนหมด เลโซนมันเดือด
เฮ้ยมันเอารถออกพี่
เฮ้ยมีคนเอารถ
ไปเร็ว
โอ้โอ้โอ้
โคตรเจ็บเลย
ผมอยู่เนินต่ำยิงไม่ได้
ไปเอายามันไปเอายามัน
หนูเนี่ยก็เจ็บ
ฮะพี่จะดันนะครับ
ดันมัน
ข้ามถนนใช่ไหม ได้พี่ไปผมไปปะ บ้านเทพใช่เปล่าครับพี่
จอดหลังคอนเทนเนอร์ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมอ้อมซ้ายให้ โอ้สโมกเยอะจัด
เฮ้ยมันอยู่ในบ้านเทพ
โอเคครับอ้อมซ้ายไม่อยู่นะ ไกลด้วยพี่ ชั้นอะไรครับพี่ชั้นสองเหรอ สวยอ้าว
โอ้กูว่าแล้ว
ผมคิดว่าพี่ปาโดน
น็อกมันน็อกมันน็อกมันปาระเบิดน็อกผม
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
มาได้นะถ้าสโมกอะเก๋เก๋ตามมา
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไม่มีสโมกก็ดี
ก่อนที่จะ วิ่งมาเนี่ยก่อนที่สโมกพี่จะหมด วิ่งได้แต่พี่ อยู่หลังบ้านตัวหนึ่ง
โห
ยากไหมนะพี่
ยากเลยไม่เป็นไรเล่นเลยครับ
ยากยากจริง โอ้โห
โอ้เลือดลดเร็วจังวะคุณน็อกกี่รอบวะเนี่ย2 รอบหรือ3 รอบ
พลาดแล้วผม
มันระเบิดดักสโมกอะไม่เงย
อ๋อ
ไม่น่าไปนั่งแค่ไหน
ใช่ที่เดียวไอ้ตึกเหลืองป่ะครับ
น่าจะตีเดียวกัน
มาหามึงเอ้ย
2 ตัว หลังบ้านกับบนบ้าน
เออเบอร์หนึ่งมาแล้วเบอร์หนึ่งมาแล้ว เออดาดฟ้ามีนะพี่ หมอบอยู่บนนั้นนะครับ
อย่างจนเลยเกมนี้ ตื้อตื้อ
นี่ไง ดาดฟ้ายังอยู่นะครับ
นี่ก็
ล็อกให้หน่อยนะครับผมจะปาระเบิด
การสล็อตไว้ด้วย
น็อกไปซะ สวย
เฮ้ย
ผมขอไปลากก่อนนะ อยากได้ยาเหลือเกิน
อยู่ชั้นสอง
ตุ้มเนาะ
ผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้
เฮ้ย
ตาย
เอ้ย เก๋ก็มาว่ะไม่น็อกด้วย
<laughs>
รีบไปไหมครับยาผมไม่มีเลยจ้า
ไม่มีเหมือนกัน ไม่มีอะไรเลย โอ้ยอย่างวะ
อยู่แซนตั้งนานแม่งเหลือ11คนเลย
<laughs>
ขับไปจ้า
What?
เฮ้ย เก๋ขับรถด้วยวะ
ตาย งานนี้ได้ตายกันแน่
เล่นไหนครับพี่
เออ
ๆเข้าวงให้ปลอดภัยก่อนเถอะตอนนี้
มีกันโดก็อยู่ได้นะ
ได้
มันจะมีคนอยู่ก่อนเราไหมแค่นั้นแหละ
มีอยู่แล้วกันโด
อย่าอย่าอย่า
ขอบคุณครับ
ยาก็ไม่มีอยู่เนี่ย
โห แล้วโดดลงไปอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
<laughs> เหลือหนึ่งใช้
เฮ้ยไปกระโดดไม่มีคนฟาร์มหรือเปล่า
ประตูไม่เปิดเลยครับ
ให้หมดพอดี
มี
ไม่มีคนมี มันยิงเก็บเสียงอะ
อ๋อ
ใจเย็นปะ
ใจเย็น
เพราะอะไรของมันวะน่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นแสงไฟ ดาดฟ้าตึกแดงปะ
รถมาหลังรถมาหลัง
โอเค
รถผม
เอาเพื่อนเหรอ ใจอยู่
เกาะสามชาไม่เกาะเรียกกัน
Marked a location.
เห็นแล้วเห็นแล้ว โหรีบเปิดจุดจังแท้
ให้มันรู้ไปเลย
<laughs>
มันจะได้ดันนะ
เออฟุกรีบอ่ะเออนั่นแหละเจโดนเก๋ว่าไป เก๋บอกกำลังจะยิงเลย
นอกแล้วชั้น3ผมดันซ้ายนะครับ เดี๋ยวไปปาระเบิดให้
หัวแตก
มันอยู่บนตึกหมดเลยใช่ไหมครับพี่
เลยเลย
สองตัว
ไอตัวคันโอเค
โอ้
เอ้า
หมดโดนเล่น
ต่อยข่อยแน่มันกะนอก
ค่อยๆเนี่ย
เดี๋ยว
มันกะนอก
ผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย
สลับน้องมาสลับ
มัน มันก็นอกฉันก็นอก
เอ้ย
ตุ้มตามตุ้มตาม
มันยังอยู่ชั้นสี่เออนั่นแหละโอ้
เอ้า พี่ชายรีบมาพี่ชาย ถ้าผมขึ้นไปผมจะตายไหมอะ
สู้สู้ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
ลองไหม <laughs> โอเคผมรอก็ได้
บอกให้เก๋ร้องเพลงก่อนบอกให้เก๋ร้องเพลงก่อนค่อยชุบ
ผมรอก็ได้ครับ
ไม่เอาลีลาเดี๋ยวเพื่อนตายเร็ว
เก๋ร้องเพลงกันดี
ไปช่วยเพื่อนก่อนได้ไหมอ่ะ
โอ้โหไม่ต้องมาชุบเรากันนะ ถ้าเรามันได้เราจะได้ของทุกคน
ผมรอครับ เมื่อกี้
เก๋เติมเลือดดิ
โอ้อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ ผมซ้ำให้เพื่อนได้ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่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 
ขึ้นยากจังเอ้านกเพื่อนตัวเองไง
เฮ้ยมันน็
ใช่ใช่
อกพวกไปเอง
ไปไปครับไปหนึ่ง ตามอยู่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 
ชันเลยวะ
ชั้นสาม
เดทไปนะ
โอ้
เออ
สวย
ยิงไปเรื่อยโดนดาด <laughs>
<laughs>
ไม่ได้มองเลยยิงมั่ว
แล้วมันตายแล้วเบิดเพื่อน
วิ่งไม่เห็นอะไรเลยผม
ๆผมไปผมขอโทษ
มันมีตัวหน้าบันไดด้วยนะ
<laughs>
ดีนะเบอร์สองวิ่งตาม
โอ้โหเราได้ของแล้วทุกคน
เราอิ่มแล้ว เออเข้าวงทันบ่นี่
โอ้ยวงเจ็บ
เออ
ไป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  ผมจริงไหม
เดี๋ยว
เออ
รถเยอะแท้
เราไปหาเก็บศพดีมันต้องมีศพ
เหลือสองตัวเอง
เจ้ายา อย่างว่ามีรถแต่ไม่มีศพ
บ้านข้างหน้า
นั่น
โดน
อุ้ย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 
โดนโดน
บนเขา
อุ้ย
Enemies ahead!
สองตัวเลยครับ
โดน
ใช่ใช่ใใช่
เดี๋ยวผมอ้อมขวาให้นะพี่
โอเคครับ
เก๋บนเขาเห็นไหม ขวานิดนึงขวานิดนึง ขวานิดนึง เออนั่นแหละ
เห็นแล้ว
มันยังไม่ได้เข้าบ้านใช่ไหมครับพี่
อยู่เขาอยู่
Marked a location.
แตกไหมเก๋เออ หัวแตก ยิงตัวเก๋อย่าเล็งนานดิเดี๋ยวหัวแตก
หมดเขาเจ็บแล้ว ชุดแดงชุดแดง หน้าพี่แล้ว อ้อมอยู่จ้า สวย อ้าว
อ้าว
อ้าเกือบตาย
หมดที่
เอาตัวเดียวครับ แล้วคาเมื่อกี้
ตัวเดียวตัวเดียวตายเลย
ตึงโป๊ะ
อยากได้ยาน้ำจังทุกคน
เจอกันครับน้องๆเจอกันครับน้องๆ
ไม่มีไม่มีศพนี้ไม่มียาน้ำ
<laughs>
เจอกันไหนอะ
ไม่เมื่อกี้เขาตายแล้วครับเจอกันเนาะ
ทันบนี
เฮ้ย
โหยาน้ำก็ไม่มี
ฟุก
อ้าวพี่เบอร์หนึ่งไปแล้ว
ฟุกอยู่นอกวง โอ้โห
เออเออ เอาที่ผมได้ครับเบอร์สาม
อ๋อเน็ตรถ
<laughs> นี่หลุด
เออ
หลุดหลุดจับเวลา
นอกวงเก๋รอชุบเก๋รอชุบ
เอ้ย
โอ้โหขอบวงด้วย
<laughs>
<laughs> โอ้โหนิดเดียว
เก๋ชุบ
เน็ตหลุด
เอาพี่เขามาแล้วพี่เขามาแล้ว เอายาน้ำครับยาน้ำ
เอาเก๋ไม่มาชุบเพื่อน
ไป
<laughs>
เอาหนูมาเอายาน้
<laughs> ก็เหลือตัวเดียวอยู่เนี่ยเอา
ำไม่เลือดเราต้องเต็มไว้ก่อน
Marked a location.
อ๋อเห็นแล้วครับ
ยากูยิ่งไม่ค่อยจะมีไอเวนเอ้ยกูก็ทิ้งขาไปแล้วด้วย
บักเนินเป็นเลว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่ายิงมันจะยิงมันเองขอยิงขอยิง
ไม่โดนนะครับ <laughs> ยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดน
ขอยิง
<laughs>
ไปเก๋รถไปชาร์จเลย เก๋ขับรถไปเลย เก๋
ไม่มีรถ ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
<laughs> ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เลย
ถ้าไหนบอกห้ามยิง
โอ้ยยิงให้หน่อยจะตายวง
เรียบร้อย เรียบร้อยไหม
ตายวง
โอ้
ไม่ตายไม่ตายพี่มันซ้ำไม่ได้มันซ้ำไม่ได้เชื่อผม
ย
มันซ้ำไม่ได้มันซ้ำไม่ได้มันซ้ำไม่ได้ <laughs> มันซ้ำไม่ได้
ยิงมัน
จะถึงแล้วโอ้
ไปยิงมันยิง
เออ
แต่บอกไหนบอกไว้ให้เพื่อนยิงอะเมื่อกี้ อย่ายิงมันอย่ายิงมัน